All my fellas in love like I hate that stash. Only care about my guap, wanna make that bank. Gave you all.
Andeli Thailand สวัสดีครับ วันนี้นะฮะแอดมินจะพามาดู MIG สองห้าศูนย์ Mini นะครับ ตัวใหม่ล่าสุดสำหรับชาว DIY ในราคาประหยัดนะครับ แต่ว่าประสิทธิภาพเครื่องรับรองว่าเกินราคาแน่นอนนะครับ ตัวนี้ไฟเต็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ แอมป์นะครับ ข้อต่อต่างๆเป็นเกลียวไทย เดี๋ยวดูอุปกรณ์กันก่อนนะครับ หนึ่งชุดนะครับ ประกอบไปด้วยสายเชื่อม เอ็ม เอ็ม เอ หนึ่งชุดนะครับ หน้ากากนะครับ ตัว nozzle นะครับ ของสาย สิบห้า เอ เค ขนาด หนึ่งจุดศูนย์ มิล จำนวน ห้า ตัวนะครับ คู่มือแล้วก็สายสะพายนะครับ ลวด flux core ขนาด หนึ่งจุดศูนย์ มิล หนึ่ง กิโลนะครับ ตัวแปลง connector นะครับ ใช้สำหรับสาย สิบห้า เอ เค แล้วก็เป็นปลอกปลายปืนครับ สอง อันนะครับ สายเชื่อม สาม เมตรนะครับ สิบห้า เอ เค ถุงมือ หนึ่ง คู่ สายทองแดงนะครับ สายกาวนะครับ หนึ่ง เส้น หนึ่ง ชุด อ่า หน้าตาประมาณนี้นะครับ ทีนี้ดูตัวเครื่องกันบ้าง สำหรับตัวเครื่องนะครับ ตรงนี้จะเป็นข้อต่อสาย สิบห้า เอ เค นะครับ ตรงนี้เป็นมีปุ่มฟีดลวดให้ด้วยนะครับ กดแล้วก็ฟีดลวดออกมานะครับ ตรงนี้เป็นไฟสถานะนะครับ อันนี้ไฟเข้าปกติจะเป็นสีเขียวนะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็น โอ เอช เนี่ย จะขัดข้องก็ต่อเมื่อเครื่องร้อนเกินไป หรือว่ามีกระแส overload นะครับ ไฟตกไฟเกินนะครับ แล้วก็มี สอง โหมดก็คือ flux core กับ เอ็ม เอ็ม เอ นะครับ ตรงนี้ปุ่มปรับปุ่มเดียวนะครับ วงนอกจะเป็นขนาดชิ้นงาน หนึ่ง มิล สอง มิล สาม มิล สี่ มิล ห้า มิล นะครับ แล้วก็ปรับเรื่องของกระแส ตรงนี้เป็นสวิตช์สำหรับสาย สิบห้า เอ เค นะครับ แล้วก็สายกาวเข้าตรงนี้ ด้านในเครื่องนะครับ สำหรับใส่ลวดเปิดด้านข้างนะ โอเค ก็จะเป็นชุดโลลวดนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้เป็นช่องนำลวด ฟีดลวด ลวดใช้ได้ขนาดเดียวนะครับ ก็คือ หนึ่งจุดศูนย์ มิล หนึ่งกิโลขนาดเดียวเท่านั้นนะครับ โอเค เดี๋ยวแอดมินลอง test เครื่องให้ดู เอาละครับ ตอนนี้แอดมินติดตั้งลวดเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ วิธีการติดตั้งลวดก็คือถอดตัวนี้ออกมานะฮะ แล้วก็ตัวลวดที่แกะออกจากซีลสุญญากาศเนี่ย ม้วนลวดจะมีสองฝั่งก็คือฝั่งมีสติกเกอร์กับไม่มีสติกเกอร์ด้านหลังนะครับ ให้หันหน้าที่มีสติกเกอร์ออกมาด้านนอกนะครับ เพื่อให้ทิศทางการไหลของลวดเนี่ย flow ขึ้นนะครับ เพราะว่ามันออกจากด้านบน อ่าร่องน้ำลวดมันอยู่ด้านบนนะฮะ ถ้าสมมุติร่องน้ำลวดอยู่ด้านล่าง เราก็ต้องกลับด้านนะครับ ให้ให้ลวดเนี่ยออกด้านล่าง อ่า แต่ว่าอันนี้ให้มันออกอย่างนี้นะฮะ หลังจากติดตั้งเสร็จนะครับ แอดมินจะเปิดเครื่องโดยใช้สวิตช์ที่อยู่ด้านหลังตรงนี้นะฮะ โอเค เครื่องก็ติดนะครับ ทีนี้ หน้าเครื่องถ้าติดปกตินะครับ จะขึ้นไฟสถานะสีเขียวตรงนี้นะครับ อ่า โอเค ในขั้นตอนถัดมานะครับ ปิดฝา ปิดฝา เอ่อ เดี๋ยวฟีดลวดออกมาก่อนนะครับ เพื่อให้ลวดเนี่ยยื่นออกมาที่ปลายตรงเนี้ย อีกประมาณสักหนึ่งนิ้วนะครับ เพื่อที่เราจะใส่ตัว connector ตัวนี้เข้าไป แล้วก็เอามือส่ง ถอดอันนี้ออกก่อนนะครับ อ่า ก็เอามือส่งออกมา สักระยะ อ่าแบบนี้ออกมาประมาณนี้ นะครับ แล้วก็ล็อก โอเค ทีนี้ ตัวนี้เนี่ยเอาด้านฝั่งเกลียวนะครับ เอาฝั่งเกลียวเข้าหาเกลียว อ่า ก็แหย่ลวดเข้าไปก่อน ปึ๊บ พอลวดโผล่มาด้านนี้ก็หมุนเกลียวเข้าไปครับ หมุนเข้าไปเลย อ่า มันจะไม่สุดนะครับ มันจะสุดแค่เกลียวข้างใน มันจะไม่ประกบกันนะครับ หลังจากนั้นปิดฝาลงมาเลยนะครับ ปึ๊บ พอได้ลักษณะนี้แล้วเนี่ย สาย MIG ที่เราเตรียมไว้นะครับ สาย MIG จะประกอบด้วย ขั้ว ร่องน้ำลวดกับสวิตช์นะครับ ผมใส่ ร่องน้ำลวดก่อนนะครับ ใส่เข้าไปเลย ดูด้านเขี้ยวให้ตรงกันนะครับ แล้วก็บิดล็อก บิดไปทางขวานะครับ ปึ๊บ อยู่ พอตึงมือนะครับ ไม่ต้องแบบแน่นมาก แล้วก็ใส่สวิตช์เข้าไป เล็งเขี้ยวให้ตรงด้วยนะครับ ก็หมุนล็อก มาไล่เรื่องของลวดที่จะออกปลายปืนนะครับแอดมินจะสาธิตให้ดูก่อนนะครับบางลูกค้าบางท่านเนี่ยได้ไปเอ๊ะแอดมินทำไมกดสวิตช์แล้วมันไม่มีเสียงมอเตอร์หมุนเลยนะครับหรือว่าลวดไม่ออกเลยนะครับอ่าเห็นสมมติแอดมินกด เห็นไหมไม่มีเสียงอะไรเลยนะครับลวดไม่วิ่ง ลูกค้าต้องไปดูสวิตช์ตรงนี้นะครับโหมดที่เราเลือกใช้งานนะฮะ ถ้าตอนนี้มันอยู่ เอ็ม เอ็ม เอ นะครับก็คือโหมดเชื่อมทู่นะครับ กดยังไงมันก็ไม่ feed หรอกครับ ลูกค้าจะต้อง สลับไปใช้โหมด flux ปึ๊บนะฮะหลังจากนั้น ก็ปรับความเร็วลวดตรงนี้นะครับ แอดมินปรับตรงกลางแล้วกันเพื่อที่จะ feed ลวดออกมานะครับ จะได้ยินเสียงมอเตอร์ หรือ จะกด feed ตรงนี้ก็ได้ อ่า อ่า กดค้างไว้เลย feed ไปได้ประมาณนึงนะครับให้เราถอดเอ่อปลอกปลายปืนออกนะครับถอดปลายปืนออก แล้วก็หมุนตัว ตัว collet ตรงนี้ออกนะครับ เพื่อที่จะให้ลวด feed ออกมา หลังจากถอดออกมานะครับก็จะได้ลักษณะนี้นะฮะโดยใช้อุปกรณ์ช่วยก็คือคีมนะครับมันอาจจะแน่นนิดนึงนะครับ โอเคแล้วก็มากด feed ลวดต่อนะครับเพื่อที่จะให้ลวดออกมาที่ปลายปืน หลังจาก feed ออกมาแล้วนะครับอ่าลวดจะออกมาประมาณเอ่อแอดมินกดเกินไปเยอะนะครับมันจะออกมาเป็นงวงช้างแบบนี้ ให้ลูกค้าตัดแต่งนะครับตัดทิ้งนะ หรือจะหมุนกลับก็ได้หมุนที่ตัวม้วนลวดที่อยู่ในเครื่องนะครับหมุนกลับไป นะฮะ ตรงนี้แอดมินจะตัดทิ้งแล้วก็ใส่พวกปลอกปลายปืนแล้วก็ collet เข้าไป ตัดเสร็จแล้วนะครับประกอบเรียบร้อยก็จะออกมาเป็นลักษณะนี้นะฮะแล้วก็ไปต่อสายกาว อ่าสายกาวเข้านี่นะข้างล่างนะครับ หมุนเข้าไปเลย เล็งตรงๆนะฮะ ปึ๊บโอเคอยู่นะครับ แล้วก็ไปเตรียมชิ้นงานกันเลย ดูก่อนว่าตอนนี้เราอยู่โหมดอะไรนะครับถ้าโหมด เอ็ม เอ็ม เอ กดยังไงก็ไม่ติดนะครับปรับไปโหมด flux ก่อนนะครับแล้วก็ดูเรื่องของชิ้นงานแล้วก็กระแสหรือว่า ความเร็วที่เราต้องการปรับนะครับแอดมินจะเลือกปรับไปที่สองมิลนะครับ สองมิล ความเร็วก็จะเร็วน้อยหน่อยนะฮะเดี๋ยวลอง test เชื่อมให้ดู แล้วก็นี่คือรีวิวของเจ้าตัว MIG สองห้าศูนย์ Mini นะครับ จิ๋วแต่แจ๋วใช้งานได้ สอง ระบบ Flux Core แล้วก็ MMA นะครับ มือใหม่ หัดใช้ก็ใช้ได้ แอดมินก็มือใหม่เหมือนกันนะครับ ใช้เครื่องพวกนี้ไม่ค่อยเป็นก็ใช้ได้นะครับ ครั้งแรก นะฮะ แล้วก็ปรับความเร็วลวด ปรับแรง ปรับกระแสได้นะครับ รองรับ MMA ด้วย เหมาะกับการซื้อติดบ้านสำหรับนัก ดี ไอ วาย สร้างชิ้นงานโต๊ะเก้าอี้ต่างๆ เล็กๆน้อยๆได้นะครับไม่แนะนำให้ใช้งานหนักในอุตสาหกรรมโครงสร้างใหญ่ๆนะครับ มันไม่ได้ออกแบบออกแบบมาเพื่อลักษณะนั้นนะครับ ต้องเลือกเครื่องเลือกเอ่อสเปคเครื่องให้เหมาะกับการใช้งานของลูกค้านะครับ ท่านใดสนใจก็เข้าไปสั่งซื้อได้นะครับ ที่เพจ Andeli Thailand Shopee Lazada นะครับ Andeli Thailand เหมือนกัน หรือโทรนะครับ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง หก ศูนย์ หนึ่ง หก แปด นะครับ ราคา สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เฉพาะร้อยเครื่องแรกเท่านั้นนะฮะ รองรับลวด หนึ่งจุดศูนย์ น้ำหนัก หนึ่ง กิโลกรัมเท่านั้นนะครับ ใช้งานง่ายข้อต่อต่างๆ ก็ใช้งานง่าย อะไหล่สิ้นเปลืองมีให้นะครับ แล้วก็ทั้งหมดก็มีจำหน่ายเหมือนกันนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ ขอบคุณมากครับ